ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแก้ม
สวัสดีค่ะ
น้องแก้มครับ น้องแก้มมีความฝันอยากเป็นอะไรครับ
จริงๆ ตอนนี้มี2อย่างค่ะคือหนูอยากเป็นหมอกับเป็นไอดอลค่ะ
ครับ เป็นไอดอลนี่เข้าใจ แต่ทำไมถึงอยากเป็นหมอด้วยครับ
คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ หนูได้แบบไปอยู่ในโรงพยาบาลแบบบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เห็นการทำงานของ
ครับ
พวกบุคลากรอะไรเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่น่าให้เกียรติมากๆ แล้วหนูจริงๆ หนูเป็นคนชอบช่วยเหลือคน ชอบทำให้คนมีความสุขค่ะ
ครับ อยากช่วยเหลือคนเริ่มต้นไปที่คนนู้นก่อนเลยนะฮะ
ครับขอบคุณคร
ครับผม
ับอะไรวะเนี่ยบอย
ประกบติดได้เลย
อย่าเพิ่งให้รักษาพี่เลย
วันนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะฮะก็คือการเป็นไอดอลนั่นเองนะครับมาดูกันว่าน้องแก้มนะฮะจะทำตามความฝันได้หรือเปล่าพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว10 วิเริ่มครับ
เหตุใดบังงอนเอาแต่นอนนอนได้เวลาลุกขึ้นจากความฝันอ๋อพุ่งสู่จุดหมายอย่ามัวแต่หันหลังแต่บังเอิญนะแต่นอนหายใจทิ้งไปมีโกแต่ไม่ทำมันก็ไร้ความหมายบังเอิญเธอนอนทั้งวันไม่ลืมตาดูแสงตะวันปล่อยเวลาชีวิตให้ผ่านไป1 วัน 2 วันก็ไม่เห็นเป็นไร ข้าวปลาไม่กินไม่เดือดร้อนเหตุใดบังงอนเอาแต่นอนอยู่แต่ในห้องดูหนังจนตาม่วงของกินมีเท่าไหร่อย่าไปจ้วงการนอนก็ต้องใช้พลังงานสุดท้ายก็ฟาดงวงฟาดงาบดอ้วนนอนนอนนอนบังงอนใส่กลอนนอนนอน
ที่เลือกจบด้วยท่านอนนะคะ เพราะว่าช่วงที่หนูเริ่ม arrange เพลงนี้หนูก็ เป็นบังออนแหละค่ะ คือช่วงนั้นหนูเพิ่งสอบติดม.4 แล้วหนูก็แบบนอนทั้งวันเลยค่ะ เราก็ควรจะเอา character เนี้ยมาใส่ในเพลงด้วย
เมื่อกี้พี่ดูพี่มีความไบโพล่าขึ้นมานิดๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเก่งมากนะคนที่สามารถที่แบบเธอคุยกับใครอ่ะ เธอคุยกับหมอนเธอเหรอ เออน่ารักอ่ะ พี่มีคนละ10 วินาทีพี่สามารถเห็นครบทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็น performance การเต้นการร้องการแสดงเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ในสิ่งที่ น้องแก้มทำเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลาฝึกฝนค่อนข้างนาน เป็นความสามารถที่ตัวเองมีติดตัวอยู่แล้วมากอยู่แล้ว ก็อยากให้พัฒนาตรงนี้ต่อไปอีกจะได้เก่งแบบเก่งสุดๆ แทบจะไม่มีที่ติเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
แก้มขาน่าสนใจมากๆนะคะ คิดโชว์มาได้ดีมากๆ แล้วก็มาแสดงให้เห็นว่าหนูเป็นคนที่ตั้งใจจริง การร้องเส้นเสียงความแข็งแรง ตรงโน้ต ไม่มีที่ติ ถ้าหนูจะเป็นหมอหนูก็จะต้องเป็นหมอที่ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูคิดว่าหนูได้มาตั้ง 40 วิ หนูคิดว่ามันน่าจะได้แหละ คิดอย่างนี้ค่ะในใจ
3 คอมเมนต์ดีๆนะฮะจากกรรมการ3ท่านนะครับและโชว์ดีๆจากน้องแก้มครับ
ขอบคุณค่ะ